ช่วงนี้พายุเข้า ฝนตกทุกวันเลย ออกจากบ้านก็ ต้องทำใจเนาะ ชีวิตคนเรามันต้อง ก้าวต่อไปข้างหน้าทุกวัน เราจะหยุดไม่ได้ ไม่ว่าภัยธรรมชาติอะไรจะมา เราก็ต้อง เดินต่อไป หยุดอยู่กับที่ไม่ได้ แต่คิดอีกทีมันก็ดีนะเย็นดี เย็นสบายเห็นไหม บรรยากาศดีด้วย <laughs> แต่มันจะแฉะไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> จริงๆยายการชอบแล้วแหละบรรยากาศอย่างเงี้ย แต่ไม่ชอบที่มันแฉะแค่นั้นเอง <laughs> ชุ่มฉ่ำดีทำให้เราใจเย็นเนาะ ขับรถสบายๆไม่ต้องรีบอะไรฝนก็ตกเห็นไหม แต่ภารกิจเราก็ต้องทำเนาะ ไอ้ความจำเป็นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างทุกวันนี้ก็ น้องสาวไม่สบายเราก็ต้องไป ดูแลเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดนู่นอาบน้ำป้อนข้าวป้อนยา เสร็จ ตั้งแต่เช้า 6 โมงตอนนี้ก็กลับมาก่อน เป็นไงคะ ให้ดูธรรมชาติข้างทาง <laughs> สวยงามไหม <laughs> จะเลี้ยวเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้า